โอ้ hello สวัสดีเพื่อนๆชาวเกนชินทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับสู่ M-zard Studio ก็ในคลิปนี้จะมาทำการรีวิวอาวุธตัวใหม่กันนะครับ นั่นก็คือ Elegy for the End ครับผมแต่ก่อนที่จะเริ่มคลิปผมขอประกาศอะไรสักนิดนึงแล้วกันนะครับผมก็ในส่วนของคลิปรีวิวมันจะไม่ใช่คลิปแบบจริงจังนะครับผมคือช่องผมก็จะมีในส่วนของรีวิวแล้วก็จริงจัง Impact นะครับผมจริงจังก็จะเป็นเน้นการเจาะลึก Artifact อาวุธต่างๆนะครับผมแต่ตอนนี้จะเป็นในส่วนของรีวิวจะมาเน้นบอกว่ามันใช้งานยังไงมันมีผลยังไงนะครับผมยังไม่ได้เจาะลึกเกี่ยวกับอาวุธเนาะว่าใช้ตัวละครตัวไหนมันจะดีนะครับผม เหตุผลที่ผมยังไม่ทำในส่วนของคลิปเจาะลึกนะครับเพราะว่าเหตุผลแรกเลยก็คือ ตัวของอาวุธผมนี่มันยังเลเวล 20 อยู่นะครับผมถ้าจะไปเปรียบเทียบกับอาวุธอย่างอื่นที่มันเลเวลประมาณ 90-80 เนี่ยมันก็จะดูไม่ยุติธรรมเท่าไหร่นะครับแล้วก็ คือถ้าเกิดถามว่าทำไมไม่อัพอาวุธนะครับผมก็ง่ายๆเลยครับเพราะว่าผมไม่มีในส่วนของชิ้นส่วนประจำดันนะครับผมมาอัพอาวุธ ซึ่งมันต้องรอวันศุกร์นะครับอันนี้ก็วันพุธนะครับผมมันยังไม่มานะครับงั้นก็ต้องรอต่อไปนะครับผมก็เอามาบอกวิธีการใช้งานก่อนละกันนะครับผมเอาละเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มคลิปรีวิวตัวอาวุธอย่าง Elegy for the End กันนะครับผม Elegy มันแปลว่าสง่านะครับผมแต่มีความหมายหนึ่งแปลว่าบทกวีนะครับผมเพราะงั้นในส่วนของธนูอันนี้น่าจะแปลว่าบทกวีแห่งจุดจบนะครับผมชื่อไม่เป็นมงคลเท่าไหร่เลย เอาละเราก็มาดูในส่วนของพลังโจมตีกันนะครับผมก็ธนูเล่มนี้มีพลังโจมตีสำหรับ 5 ดาวนะอยู่ในระดับกลางๆนะครับผมอยู่ที่ประมาณ 608 นะครับผมเมื่อบวกถึงเลเวล 90 แล้ว แล้วก็มีการฟื้นฟูพลังงานอยู่ที่ประมาณ 55% นะครับในส่วนของ skill นะครับผมก็แบ่งเป็น 2 ส่วนเหมือนกับอาวุธ 5 ดาวชิ้นอื่นๆนะครับผมก็ส่วนแรกคือให้ ความชำนาญธาตุขึ้นมาอีก 60 หน่วยนะครับผมแล้วก็ในส่วนที่ 2 ก็คือมันจะเป็น buff นะครับผมคือตัวละครที่ถือธนูนี้ต้องไปเก็บตัวของ buff นี้นะครับผมเมื่อ buff เต็ม 4 อันเนี่ยมันก็จะให้ความชำนาญธาตุ100 หน่วย แล้วก็พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 20 หน่วยให้กับตัวละครในทีมทุกคนเลยนะครับผมรวมถึงตัวละครเพื่อนๆที่มาเล่น co-op ถ้าเกิดอยู่ใกล้ๆกันนะครับผมถ้าอยู่ไกลมากมันก็ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ยังเป็นในผลส่วนของขัดหนึ่งอยู่นะครับผมก็ ดูโดยรวมแล้วนะครับผมธนูเล่มนี้มันบอกได้เต็มปากเลยว่ามันคือธนูสาย support นะครับผมแล้วก็จะเน้นไปทางด้านการฟื้นฟูพลังงานเพราะงั้นตัวละครธนูที่ถืออันนี้อาจจะมีการใช้ ulti ได้ค่อนข้างที่จะบ่อยมากๆเลยนะครับผมยิ่งเป็นตัวละครอย่าง Venti ที่ผมใช้อยู่เนี่ยคือแบบว่าแป๊บๆอะคือ ulti เต็มแล้วนะครับผมไม่ต้องกลัวเรื่อง ulti ไม่เต็มเลยนะครับ โอเคเพื่อให้เห็นภาพเราก็มาทดลองโจมตี monster กันดูนะครับผมไอ้ stack ที่จะเก็บได้นั้นคือจะต้องทำการใช้ skill E หรือว่า skill ulti นะครับเพื่อทำการเก็บ stack นะครับแล้วก็ stack เนี่ยจะมีระยะเวลา cooldown ต่อ 1 ตัวโน้ตเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 0.2 วินะครับซึ่งมันสั้นมากๆ คือเราไม่ต้องสนใจ cooldown เลยนะตีไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็เต็มเองนะครับผม แล้วก็มาลองดูกันนะครับก่อนมาผมใช้ skill E ปุ๊บเนี่ยผมจะมีลูกศรสีฟ้าขึ้นมานะครับผมนั่นคือ stack ของตัว ธนูนะครับผมถ้าเกิดเราครบ 4 อันปุ๊บเมื่อไหร่นะมันก็จะสามารถ ใช้งาน buff ได้ทันทีเลยนะครับผม buff นี่คือมันใช้อัตโนมัตินะครับไม่สามารถกดใช้หรือว่ายกเลิกใช้ตอนไหนได้เนาะ อันนี้คือ2 stack แล้ว ก็รอไปแป๊บหนึ่ง skill มาก็อันนี้ก็3 stack แล้วนะครับผม แล้วก็รออีกแป๊บหนึ่งนะครับโอเค4 stack มา
ここだよ。
ปึ้มเห็นไหมพอ4อันปุ๊บมันก็จะมีลูกศรเอ้ยมันจะมีตาเหมือนเป็นตัวพินธนูขึ้นมาครับผมอันนี้คือเราได้ buff แล้วเราก็สังเกตที่ตัวละครนะครับผมก็จะมีลูกศรขึ้นมาเนาะ ระยะเวลาอยู่ที่ประมาณ12วินะครับพอหมดไปเนี่ยมันก็หายไปเลยมี cooldown อยู่ที่20วินะครับผมก็ cooldown ประมาณ8วินะครับอันนี้น่าจะได้ละ
足元に気をつけて。
อีกยังไม่ใช้ได้อีกแป๊บนึงแล้วกัน ร้อยมันขึ้นก่อนเดี๋ยวผมลองใช้ ulti ให้ดูนะครับ ขึ้นยังเอ่ย
足元に気をつけて。
อันนี้ขึ้นแล้ว ulti ก็ใช้ได้นะครับผม ulti ก็ใช้ได้โอเค ulti เลย
逃げようなんて思わないでよね。
ปึ๊บอย่างเงี้ยเห็นไหมมันก็จะขึ้นเรื่อยๆแล้วก็กลายเป็น buff นะครับ ก็เป็นธนูที่ใช้งานง่ายๆนะครับผมแต่คือการกะจังหวะมันอาจจะต้องมีนะครับผมเพื่อให้เวลาเราจะ burst damage ก็ให้ buff มาเกิดช่วงนั้นนะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับกับตัว Venti นะครับผมเดี๋ยวทีนี้เรามาลองตัวละครอย่าง Fischl กันนะครับแต่ผมขอไปหา monster ก่อนแล้วกัน โอเคในส่วนของธนูมันยังมีคำอธิบายเพิ่มเติมนะครับนั่นก็คือยังสามารถเก็บ stack ของตัวธนูได้ต่อให้ตัวละครที่ถือธนูเนี่ยไม่ได้อยู่ใน field ต่อสู้นะครับความหมายคือถ้าเกิดตัวละครสามารถ summon หรือว่าปล่อย skill ได้ขณะเปลี่ยนตัวเนี่ยผลของ skill ยังไม่หายมันก็ยังสามารถเก็บ stack ได้เรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวอันนี้คือผมเปลี่ยนมาให้ตัวของ Fischl ถือนะครับแต่ผมลองเปลี่ยนเป็น Venti ดูนะแต่ถ้าเป็น Venti นะครับผม
一緒に遊ぼうよ。
ถ้าเกิดเวนตี้ไม่มีธนูแล้วเรากลับมาที่ Fischl เห็นไหมมันจะไม่มี stack ขึ้นนะครับผมเพราะงั้นคนที่ถือธนูต้องเป็นคนใช้ skill นะครับไม่ใช่แบบว่าแค่ถือธนูจะใช้ skill อะไรก็ได้นะครับคือต้องเป็นคนที่ถือธนูใช้ skill เท่านั้นอะไรผมลองเรียกโอสมาดูแล้วครับ
こた姿を見せよ、オズ。
เอาโอสมาโอสยิงไปโอเคได้1 stack ผมก็เปลี่ยนเห็นไหมเปลี่ยน ผมก็ได้ buff แล้วนะครับผมเนี่ยคือลูกศรขึ้นแล้วแล้วก็เมื่อกี้มีตาของธนูขึ้นมาด้วยนะครับที่จริงอันนี้น่าจะเป็นข้อเสียนะคือผมอยากให้ในส่วนของไอ้ลูกศรสีฟ้ามันขึ้นทุกตัวละครครับจะได้รู้ว่า stack เนี่ยมันมีกี่อันแล้วเพราะว่าถ้าเกิดเรา เขาเรียกว่าอะไรถ้าเกิดเราจะกลับไปดูว่ามันมีกี่อันแล้วคือเราต้องกลับไปดูตัวละครตัวเดิมนะครับอย่าง Fischl เนี้ยผมก็ต้องกลับไปดู Fischl ว่ามันมีกี่ลูกศรแล้ว นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นข้อเสียของธนูอันนี้นะถ้าเกิดเราแบบใช้ตัวละครอื่นเราจะไม่เห็นลูกศรว่ามันมีเก็บได้กี่อันแล้วนะครับผม
姿を見せよ、オズ。
มันจะสังเกตอีกทีคือตอน buff เต็มนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยผมยิงไปเรื่อยเนี่ย buff ผมก็เต็มไปเห็นไหมมันจะขึ้นเฉพาะตอนนี้เท่านั้น เอาล่ะทีนี้เรามาดูตัวละครพิเศษอย่างชายกันบ้างนะครับผมเมื่อกี้เราก็เห็นแล้วว่าถ้าเกิดเรา spam skill เงี้ยมันก็ขึ้นนะครับผมหรือว่าเราจะเป็นพวกแนว summon ให้ skill มันอยู่ใน field ก็พอมันก็เอฟเฟกขึ้นเหมือนกันเนาะแต่ทีนี้เรามาดูชายครับว่าเวลาเราเปลี่ยนเป็นมีดคู่เนี่ยเราจะยังสามารถได้ buff ของตัวธนูหรือไม่นะครับผมโอเคผมกดมีดคู่ก่อนเลยแล้วกัน เข้าไปบวกเลยนะครับฟันหนึ่งทีโอเคชายก็ยังได้ในส่วนของไอ้นี่นะครับ ฟันสองทีได้เหมือนกันนะครับผมเพราะงั้นชายก็ใช้ได้นะครับผม ปึ๊บ buff ขึ้น <laughs> อันนี้เราก็ได้พลังโจมตีนะครับ คือตัวพลังโจมตีกับช่ำธาตุเนี่ยคือตัวละครที่ถือธนูก็ได้เหมือนกันนะครับผม เนี่ยผมก็ได้มาได้ช่ำธาตุมาเนี่ยถึง 281 เลยนะครับ ถือว่าเยอะมาก เอาเป็นว่าตัวธนูไม่ว่าจะเป็นการใช้ spam skill อย่าง Venti การ summon อย่าง Fischl หรือว่าการใช้ skill E อย่างชายเนี่ยก็คือสามารถใช้ได้หมดเลยนะครับผมทำให้ buff ของตัวธนูอันนี้สามารถใช้งานได้นะครับ กลับไปดูกันก่อนเห็นไหมเนี่ยช่ำธาตุผมเหลือ 100 แล้วเมื่อกี้ 200 นะครับ 280 เอาละทีนี้เราก็มาลองใช้ buff กับตัวบอสกันดูนะครับผมก็จะใช้ตัวของบอสน้ำแข็งเป็นตัวทดลองนะครับผมแต่ก่อนอื่นเรามาดู damage เบื้องต้นของฮูเต่าก่อนนะครับว่าถ้าเกิดยังไม่มี buff อะไรเลยเนี่ยผมจะ ulti แรงเท่าไหร่นะครับอันนี้ผมก็ขออนุญาตกินอาหารเพิ่ม crit rate อีก 20%นะครับผมอันนี้ผมก็จะใช้เซต artifact ธรรมดาของฮูเต่านะครับผมไม่ได้เน้นเรื่องของ ulti เท่าไหร่เนาะ ก็มาดูกันเลยนะครับผมเดี๋ยวเอาคลีไประเบิดให้มันล้มก่อน ก่อนที่จะมี buff ของตัวธนูลมนะครับ เรามาดูก่อนว่ามันจะแรงเท่าไหร่เป็นเบื้องต้นก่อนอ่ะ เดี๋ยวเอาให้มันล้ม ขี่เอาล้มขี่เอาล้ม โอเค คีใส่อาวุธอะไรเนี่ยคีใส่อาวุธอะไรขอดูก่อน คีใส่ Tail of Dragon Slayer อันนี้ไม่ได้ครับเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนเป็นตัวอื่นก่อน เปลี่ยนเป็นเคย่าก่อน เป็นผู้เต่านะครับ QE ครับผม ulti ไป ได้มาประมาณ120,000แล้วกันตีเป็น120,000นะครับแล้วก็ warp หนีนะครับผมเดี๋ยวกลับมาใหม่ตอนนี้ผมก็เก็บ ulti ของทุกคนครบแล้วนะครับผมก็จะมาลองอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ทีนี้ผมก็จะใช้ในส่วนของ buff ธนูของ ธนู Elegy of the End ด้วยนะครับผมแต่วิธีการเล่นก็คือผมจะเข้าไปกดใช้ skill E ของ Venti สัก 3 ครั้งก่อนนะครับผมพอมันครบ3 stack ปุ๊บผมก็เปลี่ยนเป็นครีมาล้มบอสนะครับอันนี้ได้1 stack ละ ก็ค่อยๆค่อยๆเก็บไปนะครับผมไม่ต้องรีบเป็นการทดลองเฉยอุ้ย เป็นการทดลองเฉยอุ้ย โดนเฉย ค่อยๆเก็บไปนะครับอีก stack หนึ่งอีก stack หนึ่งอันนี้ได้2ละ3ครับผมครบ3ก็เปลี่ยนเป็นครีเลยครับ 3ครับผมครบ3ก็เปลี่ยนเป็นครีเลยครับ เปลี่ยนเป็นครีมาล้มบอสนะครับ พอบอสล้มอย่างนี้ก็เปลี่ยนเป็น Venti ครับเอา stack ที่4บึ้มเรียบร้อยเปลี่ยนเป็นภูเต่าครับ ulti ไป โอ้ ขึ้นมาประมาณจากประมาณ 118,000 ขึ้นมา 121,000 นะครับผมก็ขึ้นมาประมาณ 3,000 เอาแล้วบอส เอาบอสตายได้ไงวะ <laughs> บอสตายเฉย คือมันก็ขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับผมแต่อันนี้คือเรายังไม่ได้ใช้ในส่วนของ buff อย่างเต็มที่นะครับอันนี้คือยังเหลือในส่วนของความชำนาญธาตุด้วยนะครับที่ยังไม่ได้ใช้เลยเดี๋ยวก็มาลองกันอีกทีหนึ่งแล้วกันทีนี้คือผมจะใช้ทุกอย่างเลยทั้ง Venti ใส่เซต4ลมนะครับผมแล้วก็ใช้คาย่ามาใส่น้ำแข็งด้วยนะครับแล้วก็เอาภูเต่ามาปิด ulti ครั้งสุดท้ายนะครับผมว่ามันจะแรงแค่ไหนนะครับเดี๋ยวกลับมารอบอสเกิดด้วย เอาละตอนนี้บอสก็เกิดใหม่แล้วนะครับผมทีนี้เราจะมาลองทุกอย่างดูเลยนะครับผมทั้ง buff ของธนูการ combo ธาตุแล้วก็อะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับผม4เซตลมด้วยแล้วก็คลีลดพลังป้องกันด้วยนะครับผมก็จะคงเหมือนเดิมเนาะคือเอา Venti ไปเก็บ3 stack ก่อนแล้วก็เอาครีมมาล้มบอสนะครับอันนี้1 stack แล้วอ่ะ ค่อยๆไปครับค่อยๆไปใจเย็นๆใจเย็นๆ
走るより飛ぶ方が早いよ。
2 ครับ2ครับ2ครับ
ここだよ。
ใจเย็นนะพี่ชายพี่ชาย3ครับ เอาครีมมาล้มเลยครับ ล้มไปรัวๆรัวๆ เรียบร้อย4 stack ครับไล่ลบไล่ไฟด้วยไล่ไฟโอเคเคย่ามา ผู้เต่าครับ ulti ไปเลย440,000โอ้โหช่ำท่าเท่าไหร่เนี่ยช่ำธาตุขึ้นมา100เองเนาะอันนี้ buff หมดยังเอ่ยขอดูอาวุธหน่อยจำไม่ได้ อ๋อมันให้มาแค่100หน่วยอยู่นะครับ โหคือแบบมันก็แรงนะ <laughs> 440,000คือแบบแรงมากนะครับผมนี่คือผมใช้ทุกอย่างเนาะทั้ง
お兄さんは
เซตของ4ลมของ Venti นะครับผมก็มันจะลดต้านทานนะครับที่มันไปกระจายได้ก็เมื่อกี้กระจายไฟไปนะครับก็ลดต้านทานของไฟไปแล้วก็เอาเคยะมาแปะน้ำแข็งนะครับผมแล้วก็เอาฮูเต๋ามา burst ulti ใส่นะครับก็440,000ก็ถือว่า buff ธนูนี่แรงเหมือนกันนะครับผมเพราะว่ามันให้ในส่วนของช่ำธาตุแล้วก็พลังโจมตีมานะครับผมคือถ้าจะเอาแค่ในส่วนของ buff ธนูโจมตีเดี๋ยวผมมองว่ามันไม่คุ้มนะครับผมเพราะงั้นมันต้องเล่นทั้งช่ำธาตุแล้วก็พลังโจมตีทุกอย่างต้องมาครบนะครับถ้าจะเล่นแค่พลังโจมตีผมว่าธนูเล่มนี้ไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับผม โอเคเรามาสรุปท้ายคลิปกันนิดนึงดีกว่านะครับผมก็ธนูเล่มนี้เป็นธนูสาย support แบบจัดเต็มมากๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันให้ตัวละครทุกตัวในทีมเลยนะครับผมหรือไม่ว่าจะเป็นเพื่อนก็ได้ที่อยู่ในโหมด co-op นะครับถ้าเกิดอยู่ในระยะใกล้ๆกันนะครับผมก็จะได้ทั้งพลังโจมตี 20% แล้วก็ได้ช่ำท่าถึง 100 หน่วยนะครับผมซึ่ง buff นี้คนที่ใส่ธนูก็ได้เช่นกันนะครับผมไม่ได้แจกแค่เพื่อนนะคือคนใส่ก็ได้เหมือนกันถือว่าเป็นธนู support ที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับผมแต่ในส่วนเรื่องของการทำ damage หรือว่าการใส่ artifact อาจจะค่อนข้างวุ่นวายนิดนึงเนาะเพราะว่าธนูเล่มนี้มันไม่ได้ทั้งให้ทั้งพลังโจมตีไม่ได้ให้ทั้งในส่วนของ crit rate หรือ crit damage นะครับผมจะเป็นการให้ในส่วนของการฟื้นฟูพลังงานแล้วก็ช่ำธาตุนะครับผมซึ่งถ้าเกิดเราเอาตัวละครที่เน้น ulti บ่อยๆแล้วก็ออกมาแนว support อย่าง Venti เงี้ยคือธนูเล่มนี้เหมาะมากๆเลยนะครับผมหรือว่าจะเป็นตัวละครอย่าง Fischl ก็ได้แค่เราเอามาปล่อยนกปล่อยไปเรื่อยๆเดี๋ยว buff มันก็ทำงานเองนะครับหรือไม่ก็จะเป็นชายนะครับผมแต่ชายนี่อาจจะ
大きな木の上に腰掛けて、飲みきれないほどのリンゴ酒を片手に持つんだ。
ใช้ยากนิดนึงเพราะว่ามันต้องมีตัวละครอื่นมาเซตฉากให้ก่อนแล้วถึงจะเอาชายมาปัดๆให้มัน
ほら。
ขึ้น buff แล้วก็ติดพวก combo ระเหยละลายนะครับผมก็สำหรับ ตัวธนูอันนี้ผมคิดว่าถ้าเกิดเอาไปเล่นสาย support แบบว่า sup อย่างเดียว damage ไม่สนใจเลยนะครับผมธนูอันนี้คือเหมาะมากๆเลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดจะเอาธนูนี้คิดถึงเรื่องการทำ damage ให้กับคนที่ใส่ผมแนะนำว่าไม่เหมาะนะครับผมเก็บเพชรไปรอธนูอันอื่นเลยจะดีกว่านะครับโอเคสำหรับคลิปรีวิวตัวธนู Elegy for the End ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเอาไว้มาเจอกันในคลิปส่วนของเจาะลึกเลยนะครับผมอันนั้นก็จะมีรายละเอียดการเปรียบเทียบที่ค่อนข้างเยอะกว่านี้นะครับผมแต่ผมขออนุญาตเอาธนูอันนี้ไปบวกก่อนนะครับผมเลเวล20 มันเห็นผลค่อนข้างยากนะครับผม เอาละเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปแล้วกัน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด sub กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ไปละบ๊ายบาย สวัสดีครับ